ปีโป้ ขนมที่ทุกคนชอบกินอ่าเราเปิดประโยคนี้มาเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ใครๆก็รู้จักใครๆก็ชอบกินแต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปีโป้กลายเป็นมหันตภัยของมนุษยชาติโอ้โหมันช่างใหญ่โตมากเลยแค่อยากกินปีโป้เนี่ย
ถ้าถ้าตัวโครงเรื่องนะครับ ก็คือเปิดจาก มันก็เปิดจาก ลองคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี้ย เรา ถ้าวันหนึ่งพวกคุณคิดว่าใต้สถานที่ที่คิดว่ามันเป็นที่ทำบุญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเข้าไปกราบไหว้บูชา แต่ข้างใต้นั้นมันเป็นสถานที่ฟักตัวของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางใจของเราก็ได้ครับ แล้ววันหนึ่งมันพร้อมที่จะคืบคลานมาหาพวกคุณทุกคน และพร้อมที่จะกลืนกินพวกคุณทุกคน เข้ามาอีกทั้ง ขณะนั้นเองก็เกิดดาวตกมาที่ประเทศไทยของเราในปี สองพันสิบสอง และเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาครั้งหนึ่ง เกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ แต่ บทสรุปแล้วมันก็อยู่ที่ว่ามนุษย์เท่านั้นเองที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวของความแตกต่างระหว่างเทคโนโลยีและก็ธรรมชาติของวัดของโบราณ นั่นคือสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้ทำลายโบราณของมันสะท้อนกับสังคมในชีวิตปัจจุบัน
ดูลึกมาก
โอเคไซไฟ โอเคครับอ่าแล้วซีนที่เราซีนที่เราถ่ายทำเป็นยังไงครับ
ซีนซีนที่ถ่ายก็คือว่าตอนที่ อุกกาบาตพุ่งชนตึกพุ่งชนอะไรเงี้ยแล้วตึกมันหักโครมลงมา
ครับ อ่าครับ
แค่แค่แค่ว่าคนที่อยู่ในตึก บาดเจ็บแค่นั้น
อ๋อเป็นซีนเป็นซีนซีนหนึ่งที่อุกกาบาต
ทุ่มทุนสร้างกว่าสองร้อยล้านเหรียญ
ลงมาเดี๋ยวเราลองดูว่าลักษณะการทำภาพในในการทำตึกของเขาให้มันหัก จะเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวลองดู เรามีเวลาสิบห้านาทีนะครับ
Cut
เหลือเวลาสิบห้านาทีด้วยนะครับ
สองสาม action Cut Cut Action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  Cut Cut Action.
บอกแล้วว่าทุ่มทุนสร้างกว่าสองร้อยล้านเหรียญ
ไซไฟมาก <laughs> โอเค อ่าสิ่งที่เราสิ่งที่เรากำลังจะบอกเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของการสร้างซีนซีนนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งแรกคือในส่วนที่เราบอกว่า ตึกพี่ไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันเป็นตึกถูกไหมแต่พี่รู้สึกว่าเราเริ่มเรื่องด้วยการอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่ในลักษณะของเฟรมทั้งหมดเนี่ยพี่รู้สึกว่าเขากำลังนั่งดูหนังสืออยู่นะนั่งอ่านหนังสืออยู่สองคนเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนมีอะไรมาทำให้แผ่นดินไหว แล้วรู้สึกว่าหนังสือตกหรือว่าไฟเริ่มดับลงหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเป็นการเซตจังหวะเหตุการณ์ที่ดี แต่ว่าในส่วนของสิ่งที่เราจะเปิดเรื่องนะครับ เราไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นสถานที่ไหนถูกไหมฮะ สิ่งที่เราบอกว่าเรากำลังจะบอกพี่ว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นบอกว่าเราบอกว่าเป็นตึก แต่ในสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาเนี่ย มันอาจจะด้วย location หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามา พี่ก็เห็นแค่เป็น แอล เอส ในส่วนของแค่ห้องอะไรเงี้ยครับ ถูกไหมแล้วในส่วนของ เป็นเป็นวิธีการที่ฉลาดมากในส่วนของการใช้กล้องที่เป็นจังหวะ jerk หรือว่าเป็นอะไรเงี้ยที่เพิ่ม mood and tone ให้ตัวหนังให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น นะครับแต่ว่าในการเล่าเรื่องของลำดับช็อตเนี่ยน่าจะอาอาจจะอาจจะดีไซน์อีกนิดนึงหรือว่า อาจจะเป็นข้อจำกัดตรงนี้พี่พี่ไม่ได้ซีเรียสมากกับการ production แต่ถือว่าค่อนข้างที่จะนำเสนอมาได้ดี ในไม่ว่าจะการใช้แสงไม่ว่าจะการดับไฟปุ๊บอ่ะรู้แล้วว่าเวลาตึกจะใกล้ถล่มไฟต้องดับเห็นไหมนี่ก็ถือเป็น symbolic ที่ดีในการนำเสนอ ถือว่าใช้อุปกรณ์ที่มีให้เกิดประโยชน์มากๆถือว่ากลุ่มนี้ชมเชยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเรามาคุยกันเรื่องไอเดียก่อน โอ้จริงๆพี่ชอบมากเลย ภายใต้โบสถ์ที่คุณรู้จัก มันมีอสูรร้ายอยู่โอ้โหจี๊ดมากพี่ก็เลยเอามาคิดต่อหลังจากที่เห็นตัวพล็อตของน้องๆอันนี้พี่ก็ลองแตกเป็นสคริปต์คร่าวๆให้ดู วัดสถานที่แห่งศรัทธา ที่แห่งความเชื่อ ที่แห่งการยึดเหนี่ยวจิตใจอ่าตรงนี้เราก็กำลังจะเล่าเรื่องพูดถึง background ของโบสถ์ของวัดที่เราเห็นธรรมดาเนี่ยแต่วัดนี่มันจะไม่ธรรมดาไง แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากวัดที่คุณรู้จักกลายเป็นที่เพาะพันธุ์อสูรร้ายแห่งจักรวาลอ่ากลายเป็นเรื่องแทนที่แทนที่เราจะเห็นวัดปกติที่เรารู้จักเนี่ยอยู่ๆภายใต้วัดที่เรารู้จักกลับมีอสูรร้ายเพาะพันธุ์อยู่ข้างใต้วัดโอ้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาได้ ในพล็อตที่เห็นว่ามีการพูดถึงเรื่องของเรื่องของอะไรอ่ะจิตใจเรื่องสุดท้ายที่แบบว่าเหมือนเหมือน คือจริงๆแล้วเนี่ยจะถูกสยบด้วยด้วยด้วยใจคนใช่ไหมเรื่องของสงครามจักรวาลใช่ไหมพี่ก็เลยแถมให้หน่อยว่ามีเพียงอานุภาพแห่งจิตเท่านั้นที่จะยับยั้งมหาสงครามได้อลังการด้วยทุนสร้างสองร้อยล้านเหรียญ คือตรงนี้เราสามารถโม้ใส่ไปได้ เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้แบบคือคือทำ production กันจริง อยากจะนำเสนอเรื่องของวิธีคิด เพราะฉะนั้นแบบอยากจะใส่อะไรให้มันน่าสนใจก็ใส่ไปเถอะพี่ก็โม้ให้แล้วว่า สองร้อย ล้านเหรียญ คือหนังไซไฟเนี่ยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยจุดขายของมันเนี่ยจะอยู่ด้วยงานด้านภาพ งานด้านภาพที่โหอลังการเลยแบบพอเปิดภาพปุ๊บอย่างเห็น Star Trek นะปึ้งโอ้โหอลังเหลือเกิน อย่างเมื่อกี้ก็อลังนะตึกถล่มเนี่ย <laughs> นะครับ โอเคก็เดี๋ยวลองเอาไป develop มาเป็นสคริปต์ต่อไปครับ ขอดูหน้าคนโรแมนติกหน่อยครับ มาแล้วครับ ซันนี่ของเรา
คือหลายๆคนคงเคยได้ยินคำสัญญาของที่เราเคยให้ไว้กับคนรักครับ ไม่ว่าจะเป็นให้ไว้กับลูกให้ไว้กับพ่อแม่หรือให้ไว้กับคนที่เป็นแฟนเราก็แล้วแต่ แต่ว่าจะมีสักกี่คนที่จะรักษาสัญญาตรงนั้นได้ ผมเลยเล่นกับคำว่าหนึ่งคำสัญญาแทนหลายร้อยคนรัก
ใจเย็นๆ โรแมนติกไม่ต้องมองหน้าพี่
แล้วในในในเรื่องนี้ครับผมก็จะแบ่งจะแบ่งตัวหนังเป็นสามสามตอนด้วยกันโดยจะเกิดช่วงในเวลาที่คาบเกี่ยวกันคือจะเกิดในช่วงตอนปีใหม่ โดยคู่แรกเนี่ยจะเป็นอืมคู่แรก
คู่แรกเป็น
อ๋อ
โทรศัพท์โทรศัพท์
อ๋อคู่ใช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 ่
อ่านแล้วอ่านแล้ว
ก็คือจะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ สามีเนี่ยต้องเดินทางไปที่ต่างประเทศเพื่อที่จะไปทำงาน แล้วพลาดโอกาสที่จะฉลองวันปีใหม่กับแฟนกับภรรยาของตัวเอง แต่ว่าพอเขาไปถึงประเทศอีกประเทศหนึ่งแล้วเขาเกิดตายขึ้นมา แต่ด้วยความที่เขารักษาสัญญา เขาก็โทรกลับมาบอกภรรยาว่าสวัสดีปีใหม่ครับ อันนี้จะเป็นพล็อตของเรื่องแรกพล็อตของเรื่องที่สองคืออ่าจะเป็นพ่อกับลูกที่พ่อสัญญาว่าจะปกป้องลูกทุกทุกทุกอย่างแม้ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตลูกครับ ก็เรื่องนี้จะเกิดในวันปีใหม่ที่ลูกถูกลักพาตัวไป แล้วพ่อจะตามหาลูกยังไง แล้วพ่อจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับลูกได้หรือเปล่า แล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทสองคน ซึ่งเรื่องจะเกิดเมื่อปีใหม่สี่ปีที่แล้ว ซึ่งผู้ชายเนี่ยก็มาสารภาพรักกับเพื่อนเพื่อนตัวเองว่าเนี่ยถ้าอีกสี่ปีผมยังไม่มีใครเรามาคบกันได้ไหม อันนี้จะเป็นพล็อตเรื่องของทั้งสามอันย่อยๆในเรื่องเดียวกันครับ ซึ่งฉากที่พวกผมถ่ายคือจะเป็นฉากของเริ่มสารภาพรักของตอนสุดท้าย จะเป็น long shot ครับ
เห็นครับลองดูนะครับ